สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับสวัสดีพี่น้องตอน เช้าๆตอน8 โมงเช้า9 นาฬิกาครับ บรรยากาศอยู่ทงอยู่นาครับพี่น้อง มาเลี้ยงควายเลาะโคกอยู่หัวนาครับ ครับเมื่อนี้กับฝนตกดินแยะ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 ครับพี่น้องบรรยากาศดีๆครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับที่ผมเคยเลี้ยงควายเลาะทงแบบนี้แหละครับ ฝนตกดินๆแบบนี้แหละครับไล่ตักแตนเก็บเห็ดไปนำขึ้นโคกนี่เก็บเห็ดครับพี่น้องคือเลยเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นห้องอยู่ข้างๆนาครับ เป็นนางทางน้ำไหลลงไปที่ผมหาหน่อไม้ครับ โทรศัพท์ผมจะบ่ดีครับพี่น้อง พี่น้องสิเห็นนั้น อยู่ อันตรงแจมันตรงมุมมันนี่มันจะเป็นขาวๆครับ ตรงเลนกล้องมันตกแล้วมันแตกครับพี่น้อง น้ำกับเขาไปเนี่ยแล้วแสงกับเขามันเลยเป็นจังซี่ครับ <laughs> คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆครับ ไปเลี้ยงควาย ยามนี้ขึ้นมะข้อไปนำครับ มะข้อสุกเด้ครับเอา แจวเกลือเอาแจวขัว เอาเกลือเอาผงชูรสเอาข้าวคั่วครับ ใส่ศพ ก็คือถุงนั่นแหละครับพี่น้อง <laughs> ใส่ถุงไปบ่มีถุงก็ใส่กับไฟเนาะพี่น้องเนาะ ไปปีนต้นมะข้อเลี้ยงควายปีนต้นมะข้อกินมะข้อครับพี่น้อง
ฝนตกดินๆแบบนี้ควายมันอยู่ดีขนาดแล้วครับ มันบ่แดดร้อนครับเป็นว่าควายนี่อัน เทวดาเอาขี้สูตรปั้นครับขี้สูตรอันดำๆนะครับพี่น้อง ขี้สูตร มันทนฝนครับมันถือน้ำได้ แต่ว่ามันถือแดดบ่ได้ครับ <laughs> ถือแดดแล้วขี้สูตรติดเปื่อยครับควายมันก็เลยว่าย่านฝนครับ มันตากฝนสบายครับ บดจังซี่ฝนตกรินๆจังซี่ครับ ควายมันก็สบายสบายครับบ่แดดร้อนมันก็เลี้ยมหญ้าดีครับ แต่ก่อนนี่แบบนี้ ผมมาเลี้ยงควายแต่เก่านี่ หลังจากที่เอาปล่อยควายจังซี่แล้วครับมันอยู่จังซี่แล้วกัน หลังจากนั้นก็เอาไปผูกครับผูกให้มันกินเฟืองแล้ววันนี้ก็ ฝนตกรินๆจังซี่นี่หาไล่นกครับพี่น้องหาไล่ลูกนกครับ นกที่มันโป่งออกจากห้างแบบนี้ครับพวกนกกระจอกนกกระจิบนี่มันโป่งออกจากห้างแล้ว แม่มันก็สิพาไปจับค้อนอยู่ครับจับค้อนอยู่ตามต้นไม้ครับ ฝนตกจังซี่มันบ่บินนะครับมันบินไปบ่ไหวครับเขาก็ไปหาเอาค้อนไปแกล้งหาครับนกมันก็จะตื่นมันก็จะบินออกครับ <laughs> บินไปมันก็บินมันก็ไปตกป๊อกตกป๊อกครับพี่น้องมันไปบ่ไกล แล้วก็เอามาปิ้งกินเที่ยงครับ ปิ้งกินเที่ยง โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง หาหนูเนี่ยครับ หาหนูตามเฟือยไม้ตามจั่งซี้ครับ ตามกระพงกระไพ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับว่าวิธีการหาฮังหนู นอกจากหาอันอยู่อันไม้ที่มันเป็นโกนแล้วครับ ไม้ที่มันเป็นโกนแล้วเราก็หาตามเฟือยครับผม มันจะเป็นเฟือยแบบนั้นครับพี่น้อง มันเป็นฮังอยู่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ
บักหล่ายิ้มเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ออกมาปีก่อนครับ แล้งก่อนครับพี่น้อง ตัวนั่นครับ ตัวนี้กับแม่ครับผม อันนี้เป็นลูกแม่นี่ครับ ตัวน้อยนี่เป็นลูกแม่นี่ ออกมาหว่างแล้งเมื่อกี้นี่ครับ ตัวนี้ออกมาแล้งปีก่อนครับ ตัวนั่นนี่ออกมาหว่าง 2 ปีก่อนครับพี่น้อง สองตัวนี้ส่ำกันเลยครับ แต่ว่าเป็นลูกคนละแม่ครับ บักเถิกคือกันครับ สองตัวนี้ก็อายุปีกว่าๆ ครับพี่น้อง ออกหว่างไอ้แล้งปีก่อนๆ ครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ ตัวนี้นี่รุ่นเดียวกันกับตัวนั้นครับ นั่นครับ รุ่นเดียวกันกับตัวนั้นครับผม ตัวนี้รุ่นเดียวกัน นั่นครับ ตัวนั้นกับตัวแม่ครับ ที่ได้ลูกพวกสองตัวนั่นแหละครับพี่น้อง ตัวนั้นกับตัวแม่ครับ ปู๊นครับ <laughs> ไปกินเฟือง ไปกินเฟืองครับ พู้นครับ ตัวนั้นครับ อันนี้ตัวเถิกใหญ่กว่าหมู่ครับนี่ ตัวเถิกใหญ่กว่าหมู่ครับ อยู่เป็นโปนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> นี่แบบนี้ครับ ยามเฮาหาฮังหนูครับ หาฮังหนูเฮาก็มาส่องเบิ่งตามเฟือยไม้จั่งซี้ครับ <laughs> ตามเฟือยไม้จั่งซี้ ยามมันมีฮังมัน มันก็สิเฮ็ดฮัง เอาอันใบไม้มากองกองกองกันครับ กัดกัดกองกองกัน เอามารวมๆ กันครับพี่น้อง ยามมาหาฮังหนูเฮาก็สิหาจั่งซี้ล่ะครับ ยามนี้ บ่ซั้นก็ไปหาตามไม้ครับ ที่มันเป็นโกนอยู่ครับ มันเป็นโกนแล้วมันเป็นโพรงนั่นแหละครับ ส่วนมากก็สิเป็นไม้หว้าครับพี่น้องนั่น นาผมนี่ต้นหว้าหลายครับ ส่วนมากก็จะเป็นไม้หว้าครับ มันสิอยู่ในฮูนะ มันอยู่ในโกนครับ แล้วมันก็สิเอาขี้เหงื่อไปอัดปากฮูไว้ครับ หม่องมันออกทางเทิงครับผมพี่น้อง ก็จะเป็นฮูหนูครับ บัดนี้เฮาก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮาก็อูดครับ <laughs> อูดคือเอาไฟมาจูดให้มันควันครับ ควันแล้วมันก็สิออก สมมุติว่ามันฮูมันเป็นโกนจั่งซั้นนะครับพี่น้อง โกนมันก็สิไหลขึ้นไปจั่งซี้ครับ แล้วมันก็สิเฮ็ดอัน มีหม่องอันโกนสุดออกจั่งซั้นครับ มันสิเอาใบไม้ไปอยู่ <laughs> เฮาก็อูดให้ควันมันขึ้น มันก็สิไปโตนโจดออกพุ้นครับ <laughs> โตนโจดออกหม่องอันควันมันออกครับพี่น้อง อยู่นาผมนี่ต้นไม้หลายครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นยืนต้นตรงๆ แบบนี้นี่ คือต้นกุงครับพี่น้อง ต้นกุง ลักษณะมันก็จะเป็นไม้ยืนต้นครับผม นี่ครับ เปลือกมันก็จะเป็นจั่งซี้แหละครับ ต้นนี้กับผมโอบบ่หุ้มนะครับพี่น้องนี่ สูงขึ้นไปอยู่ครับ นำมื้อนั้นครับ ที่ใกล้ๆ ควายที่เบิ่งไปแล้วเห็นนี่ก็เป็นต้นกุงทั้งหมดเลยครับพี่น้อง อยู่นี่โอ้ย บ่ต่ำกว่า 50 ต้นครับพี่น้อง นับเอาทั้งหมดที่ใช้งานได้นี่ครับ <laughs> แต่ก่อนก็เป็นป่ากุงแล้วครับพี่น้อง เป็นป่ากุง ป่าไม้หลาย ไม้กุงนั่นแหละครับ ใบมันก็ที่ผมเอามาเฮ็ด เอามาใส่เห็ด เอามาหยิบซ่วยใส่เห็ดนั่นแหละครับพี่น้อง ต้นกุงมันก็จะเป็นยางครับ มันเป็นยางคือน้ำมันยาง เป็นคืออันต้นยางนานั่นแหละครับพี่น้อง ต้นกุง ยายผมจะเก็บขี้ตก เพิ่นฮ้องว่าขี้ตกครับ ขี้ตกก็คือน้ำมันยางของต้นกุง นี่ครับ ใบกุงเป็นจั่งซี้ครับ ขี้ตกหรือว่าน้ำมันมันก็เอาไปเฮ็ดขี้ไต้ เอาไปอ่อยไฟครับผมพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง บรรยากาศดีบ่ครับ บรรยากาศชาวไร่ชาวนาเลี้ยงควายเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ฝนตกรินๆ พี่น้องเอ้ย ควายมันก็อยู่ ผมก็ดีครับ <laughs> บ่แดดผมคือกันครับ นี่เป็นห้องหัวนาครับ <laughs> เห็ดปวกออก โอ้ พี่น้อง ปีก่อนนั่น เขาเจ้ามาเอาครับ ผู้อยู่ใกล้ ผู้เจ้าของนา ผู้อยู่ใกล้นี่บ่ได้กินแล้วครับ ปีนี้ยังบ่ทันออกอยู่ครับพี่น้อง ปีนี้ยังบ่ทันออกครับ ผมพยายามย่างหาก็บ่ออกครับพี่น้อง <laughs> แต่หน่อไม้หลายครับ กอหน่อไม้พวกนี้ครับ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านี่ เฒ่าพ่อเป็นผู้ปลูกเลยครับ หลายปีก่อนต้นไม้ต้นไผ่ ไผ่มันเป็นขี มันเป็นขีก็คือมันเป็นดอก มันเป็นหมากแล้วมันก็ตายครับ อายุขัยของมัน ต้องปลูกใหม่ครับ ปลูกใหม่ แล้วมื้อนี้ปลูกหมดครับ ปลูกกันน้ำฮ่องมันนี่ครับ น้ำฮ่องมันเซาะครับผม มันสิเซาะเข้ามาครับ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นฝั่งของนาเพิ่นครับ นี่ครับ เฒ่าพ่อเป็นผู้ปลูกไว้ครับ โอ้ มันหน่อไม้ก็หลายครับ อย่างที่ผมหาให้พี่น้อง <laughs> เบิ่งนั่นแหละครับผม เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง <laughs> เห็นฝนตกริน เห็นควายมันอยู่ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนผมเป็นเด็กน้อยครับ มาเลี้ยงควายครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ สมัยประถมเฮา กะแต่ก่อนนาแถวนี้ก็ยังเฮ็ดเด้ครับพี่น้อง ผมยังเฮ็ดนาแถวนี้อยู่ บ่ได้ปล่อยถิ่มจั่งซี้ครับ ก็เอาไปเลี้ยงเทิงโคกพุ้นล่ะครับ โคกหม่องนั่นล่ะครับพี่น้อง กับโคกเทิงหัวนาพู้นครับ หม่องไฟไหม้ <laughs> คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ครับพี่น้อง ฝนตกหยิมๆ ยายฉิมเก็บเห็ดเพิ่นว่า <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่ง มาเลี้ยงควายนำกันครับ บรรยากาศดีๆ ครับพี่น้อง ฝนตกริน อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ สวัสดีครับ